ชาวมาเลเซียฉุนแทนคนไทยหลังเพื่อนร่วมชาติ สร้างเรื่องงามหน้าซิ่งรถแข่งไปรอบเมืองอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในยามค่ำคืน เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่น จนชาวบ้านตกอกตกใจ สุดท้ายโดนตำรวจไทยรวบ ก่อนเสียค่าปรับและส่งตัวกลับมาเลเซียทันที งานนี้ชาวมาเลเซียบอกตำรวจไทยอ่อนโยนเกินไปแล้ว น่าจะจับขังคุกเสียให้เข็ด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ ก็มีข่าวที่ทำให้ชาวมาเลเซียเนี่ยพวกเขาก็รู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากที่มีพฤติกรรมของเพื่อนร่วมชาติชาวมาเลเซียที่เข้ามาก่อวีรกรรมในประเทศไทย โดยการนำรถเก๋งแต่งซิ่งนะครับ ขับข้ามแดนมาท่องเที่ยวที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แล้วทีนี้ปัญหานะครับมันมาเกิดจากการที่พวกเขาเนี่ยขับรถที่แต่งซิ่ง ขับรถท่องเที่ยวไปทั่วเมืองในยามวิกาลตามข่าวเขาบอกว่าคนพวกนี้นะครับ ขับรถเที่ยวตอนตีหนึ่งกว่าๆโอ้โห เราคิดดูนะครับ ตอนตีหนึ่งกว่าเนี่ยคนกำลังนอนกันอยู่ แล้วคนพวกนี้นะครับ ขับรถเสียงดังสนั่นไปทั่วเมืองเนี่ยแล้วจะให้คนเนี่ยไม่แตกตื่นกันได้ยังไงไหว ถึงแม้ว่าพวกเขานะครับจะขับรถกันไม่เร็วก็ตาม แต่ว่าด้วยความที่รถมีเสียงดัง แถมยังขับจับกลุ่มนะครับกีดขวางการจราจร ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาตกอกตกใจ มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาจับกลุ่ม ตามข่าวเนี่ยชาวมาเลเซียกลุ่มนี้นะครับ ถูกตำรวจไทยจับกุมหลังพบว่ามีความผิดฐานขับรถสร้างความเดือดร้อนรำคาญ พวกเขาถูกจับกุมหลังจากที่ตำรวจไทยได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับคนกลุ่มนี้ที่ขับรถและส่งเสียงดัง จากนั้นนะครับตำรวจภูธรคอหงส์ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ท่องเที่ยวและจราจรทำการระบุตัวชาวมาเลเซียที่ก่อเหตุ ผ่านภาพจากกล้องวงจรปิดหรือว่า CCTV จากนั้นก็ได้มีการติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมดนะครับ พร้อมรถยนต์อีก 6 คัน ประกอบไปด้วยรถยนต์ Honda Civic Type R และรถยนต์ Mercedes-Benz โดยที่ผู้ต้องหาทั้ง 10 รายมีทั้งชายและหญิง อายุอยู่ระหว่าง 21 ถึง 25 ปี ทั้งหมดนะครับถูกตั้งข้อหา 4 กระทงก็คือ ขัดขวางการจราจร ขับรถโดยประมาท ดัดแปลงรถโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยใช้ชิ้นส่วนอะไหล่ที่ไม่ได้มาตรฐาน และไม่ยอมติดตั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นในรถยนต์ ทั้งหมดนะครับถูกปรับตามกฎหมายจราจรของไทย และส่งตัวกลับมาเลเซียทันที โดยที่กลุ่มผู้ก่อเหตุได้ไหว้ขอโทษ ต่อการกระทำของตนเอง ที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้น พร้อมกับสัญญาว่าจะไม่ทำผิดซ้ำอีก แล้วจากเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้ชาวมาเลเซียหลายคนเนี่ยเข้ามาสับเละเลยนะครับสำหรับพฤติกรรมของคนมาเลเซียกลุ่มนี้ ก็อย่างเช่นความคิดเห็นแรกที่เข้ามากล่าวว่า ฉันหวังว่าเจ้าหน้าที่ไทยจะบังคับใช้กฎหมายให้หนักไปเลย คนพวกนี้จะได้ไม่กล้าที่จะทำเช่นนี้อีก พวกนี้เนี่ยเป็นคนโง่และเป็นคนไม่ดี มาที่มุมมองของชาวมาเลเซียคนต่อมานะครับ ก็กล่าวว่ามาเลเซียควรเพิ่มกฎหมายอีกข้อหนึ่งถ้าหากว่าคนมาเลเซียคนใดทำให้ชื่อเสียงของประเทศเสียหาย โดยเฉพาะในต่างประเทศ พวกเขาจะต้องถูกปรับอีกครั้งเมื่อเดินทางกลับมาถึงมาเลเซีย มุมมองต่อมานะครับ เสนอแนะว่าควรตรวจปัสสาวะด้วย และตรวจสถานะทางการเงิน ว่าเป็นผู้ค้ายาหรือว่าแก๊งบุกรุกที่ดินผิดกฎหมายหรือไม่ คนมาเลเซียบางคนไม่ต่างจากคนสิงคโปร์ที่เข้ามาเมืองไทยและชอบทำตัวไม่ดี มาที่มุมมองต่อมาครับ เพราะทางการมาเลเซียอ่อนเกินไป ขนาดเมาแล้วขับจนเกิดอุบัติเหตุ คนขับรถยังไม่มีความผิดเลย นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนขับรถบ้าๆพวกนี้จึงไม่กลัวกฎหมาย ต่อมาก็พูดถึงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจไทยว่าตำรวจไทยก็อ่อนโยนเกินไปเช่นกัน คุณรู้หรือไม่ว่าเจ้าคนพวกนี้เนี่ยทำตัวไร้ประโยชน์มาก การมีพฤติกรรมสร้างความเดือดร้อนในประเทศอื่น มันช่างต่ำช้า และการขอโทษมันก็น้อยเกินไป มาที่ของมาเลเซีย คนพวกนี้เนี่ยทำประเทศเสียชื่อมาก มันไปง่าย ยึดรถไว้แล้วบอกให้พวกเขา กลับไปที่ชายแดนเอง แล้วจากเมนนี้นะครับก็มีคนกล่าวเสริมว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายของแต่ละประเทศ ถ้าหากว่าเป็นที่มาเลเซีย คนพวกนี้อาจติดคุกไปแล้ว มาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ ชาวมาเลเซียคนนี้ก็เข้ามาตั้งข้อสังเกตนะครับว่า คนพวกนี้ไม่ใช่คนมาเลเซีย แต่ว่าเป็นคนจีน ทุกคนดูไม่ออกเหรอ ฉันไม่เข้าใจจริงๆ เจ้าคนพวกนี้น่าจะเป็นคนจีนที่ซื้อหนังสือเดินทางมาเลเซียเพื่อเข้าสู่ประเทศไทย ต่อมาครับกล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่ามันง่ายเกินไปไหมกับการชดใช้แค่คำขอโทษ เพราะว่าการกระทำของคนพวกนี้มันส่งผลกระทบต่อคนอื่น ที่เขาต้องการเดินทางเข้าประเทศไทย ต่อมาครับกล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่า อย่าให้เราเนี่ยเจอตัวในมาเลเซียก็แล้วกัน คนพวกนี้ทำตัวอ่อนแอ ขี้เกียจและขี้ขลาด พวกเขาก็แค่มีเงินมากเท่านั้น ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็กล่าวไว้ว่า นี่เป็นพฤติกรรมของพวกต่ำช้า คนพวกนี้ก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าหากว่าเป็นที่ประเทศออสเตรเลีย พวกเขาจะต้องโดนจับทันทีและถูกยึดรถด้วย มาที่มุมมองต่อมาครับ เจ้าพวกนี้เนี่ยทำให้ประเทศชาติต้องขายหน้า น่าละอายมาก การคิดว่าตัวเองทำอะไรที่ไหนก็ได้ เป็นเรื่องที่บ้าบอเกินไปหรือเปล่า มุมมองต่อมาเลยครับ ก็เข้ามากล่าววิพากษ์วิจารณ์เช่นกันนะครับว่า คนประเภทนี้เด็ดน่าอับอายจริงๆ ที่ขับรถสร้างความเดือดร้อนในต่างประเทศ ขณะถูกจับยังทำหน้ายิ้มอยู่เลย คนพวกนี้น่าจะเป็นแก๊งรถหรูในปีนัง ที่ก่อเหตุแข่งรถจนไปชนรถคันอื่น มุมมองต่อมานะครับ หลังจากออกจากประเทศไทย คนพวกนี้คงจะขับเข้ามาแข่งในมาเลเซียอีกอย่างแน่นอน รถหรูแต่ว่าคนขับไร้ราคา มาเลเซียคือประเทศที่ผู้คนมักชอบอวดดี คนพวกนี้ควรจับไปขังคุกให้เข็ด โทษฐานที่ไม่เคารพขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วที่เป็นแบบนี้ เพราะว่าพวกมันทำบ่อยจนเป็นเรื่องปกติในประเทศของตัวเอง มาที่ความคิดเห็นสุดท้ายของชาวมาเลเซียนะครับ โดยที่ชาวมาเลเซียคนนี้ก็เข้ามาเสนอแนะนะครับว่า ถ้าหากติดคุกในไทยสัก1 เดือนก็คงจะดี คนพวกนี้จะได้รู้สำนึก เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวมาเลเซีย ที่เข้ามากล่าววิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของเพื่อนร่วมชาติ ที่ขับรถแต่งซิ่งเข้ามาท่องเที่ยวที่เมืองไทย ก็ไม่ทราบว่าเขาคิดอะไรนะครับ ทั้งที่รถแต่งซิ่งขนาดนี้ เสียงก็ดังขนาดนี้นะครับ แล้วยังขับท่องเที่ยวไปทั่วเมืองหาดใหญ่ในเวลาค่ำคืน อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ยามค่ำคืนที่ว่านี่คือเวลาตีหนึ่งกว่าๆนะครับ ก็เรียกว่าสมควรแล้วนะครับ ที่จะโดนชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งตำรวจ ว่าแต่ว่าเพื่อนๆล่ะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมอง ต่อเรื่องราวเหล่านี้ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ยังไงก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ